สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้พ้อกับช่องต้นนุ่นต้นนุ่นเนาะค่ะมื้อนี้เราพาพี่น้องมาย่างอยู่ตลาดหนองเสาเนาะค่ะพาพี่น้องมาเบิ่งร้านขายอ่าแซนด์วิชทอดเนาะค่ะเดี๋ยวเราสิไปสอบถามกับพี่เจ้าของร้านเพิ่นเบิ่งเนาะว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดเนาะเพื่อพี่น้องท่านใดอยากจะไปเฮ็ดขายเนาะค่ะอยากจะไปลงทุนอยากจะอ่ามีอาชีพเนาะค่ะสร้างรายได้ให้กับครอบครัวสร้างเอ่อให้กับเจ้าของเนาะค่ะเดี๋ยวเราสิไปสอบถามเพิ่นเบิ่งเนาะว่าเพิ่นเฮ็ดอิหยังจั่งใดมีแบบใดแหน่เนาะค่ะเพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่ สวัสดีค่ะ <laughs> ขออนุญาตเข้าไปทางหลังได้บ่น้อนี่ค่ะ ได้อยู่ค่ะได้อยู่ค่ะ ขออนุญาตเนาะค่ะเราสิได้ไปพาพี่น้องมาเบิ่งนำเนาะค่ะว่าเพิ่นเฮ็ดอิหยังแหน่นะคะนี่เพิ่นกำลังเฮ็ดเลยทอดใหม่ๆเนาะค่ะพี่อันนี้เป็นการตัดแม่นบ่ค่ะ
แม่นค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตปิดไมค์แป๊บหนึ่งนะคะพี่ขายของก่อนเลยก็ได้ค่ะ
ดูก่อนได้ค่ะ
ลูกค้าลูกค้าก็เข้ามาเรื่อยๆเนาะค่ะเพิ่นเฮ็ด
ชิ้นละสิบห้าจากสามชิ้นสี่สิบค่ะ
เพิ่นเฮ็ดใหม่ๆแล้วก็ทอดใหม่ๆเนาะ จะมีลูกมือคอยซอยอยู่เนาะค่ะมีน้องนะคะลูกสาวเพิ่นนะคะเป็นคนซอยทอดนะคะแล้วก็ขายไปนำกันนำเฮ็ดใหม่ๆทอดใหม่ๆเนาะ
สี่สิบจ้า
นี่แหละพี่น้องผู้ใดอยากจะไปเฮ็ดเป็นอาชีพสร้างเป็นอาชีพเนาะเพิ่นก็ได้ขายเรื่อยๆอยู่ค่ะได้ขายดีอยู่ชิ้นละสิบห้าบาทบ่แพงเด้อพี่น้อง
ดูก่อนได้ค่ะ
เราก็ถือว่าเป็นอาหารกินเล่นแล้วก็อิ่มได้พร้อมเนาะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ สี่สิบจ้า ขอบคุณค่ะ
มาแล้ว อันนี้เอ่อทอดใหม่ๆเฮ็ดใหม่ๆเลยแม่นบ่พี่
จ้า ใหม่สดซุมื้อ เพราะว่า อั่น ของมันค้างบ่ได้อะค่ะมันต้องเฮ็ดใหม่ทุกมื้อ
ค่ะ ต้องเฮ็ดกรอบๆใหม่ๆเนาะ
จ้ะ จ้ะ
อันนี้พี่กำลังตัดเฮ็ดไส้เป็นใส่ไส้แม่นบ่ค่ะ
จ้ะ ใช่ค่ะ
โอ้หนูเข้าใจว่าต้องต้องยัดไส้เข้าไปในนี้แล้วค่อยเอาไปทอด
อ๋อ
<laughs> แล้วเราสิมาเบิ่งวิธีเพิ่นเฮ็ดเด้ออันนี้อิหยังค่ะ
อันนี้เป็นน้ำสลัดค่ะ
ค่ะน้ำสลัดอันนี้พี่เฮ็ดไส้อิหยังค่ะนี่
ใส่ปูอัดจ้ะ
จ้ะ
ปูอัดเบนโตะค่ะ
จ้ะใส่ใส่ใส่หลายเลยเดะนี่
จ้ะ
โอเค นี่เป็นไส้ปูอัดเรียบร้อยแล้วหน้าหนึ่งเนาะค่ะ ถ้าใส่อันใดหมดเราก็เฮ็ดเพิ่มเนาะค่ะ
จ้ะ
ก็ถ้าถ้าเป็นพวกอ่าของที่ที่อยู่ข้างหน้าเรานี่สิเป็นใส่ไส้ในในอั่นสลัดทอดหมดเลยแม่นบ่ค่ะ
แม่นค่ะ
อันนี้อิหยังคะนี่
อันนี้ยำสาหร่าย
ยำสาหร่าย
ปูอัดยำสาหร่าย
ค่ะ มีหลายหน้าอยู่เนาะเป็นสิบสิบหน้าเลย
จ้ะมี มีเยอะค่ะ บางทีก็เผื่อลูกค้าอยากจะกินแบบอย่างที่ไม่มีหน้าร้าน แล้วลูกค้าอยากจะทาน เงี้ย เราก็ทำให้ได้
ก็ทำให้ได้
ใช่
หน้าพิเศษ
ใช่
อืมทำ
ก็แต่ก็ราคาเดิมค่ะ
โอเค เออพี่เดี๋ยวอ่า จั่งถ้าเราจะเฮ็ดจั่งซี้
จ้ะ
เราต้องไปซื้ออุปกรณ์หรือว่าพวกอุปกรณ์ท็อปปิงจั่งซี้หน้าใส่หน้าใส่หยังจั่งซี้เราซื้อมาแต่ไสคะ
จ้ะ จ้ะ ก็ตามตลาดสดทั่วไปค่ะ ได้
มีขายได้ทั่วไป
มีขายใช่จ้ะ
ค่ะ
ใช่
แล้วก็ถ้าอ่า อ่าอะไรนี่ขนมปัง
ใช่ค่ะ
ขนมปังนี่ก็มีขายทั่วไป
มีขายทั่วไปค่ะ แต่ถ้าเป็น อ่า ของฟาร์มเฮาส์ เราก็จะเลือกของที่ อ่า เกรดกลาง ๆ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นของฟาร์มเฮาส์มันจะ แป้งมันจะนิ่มเกินไป
ค่ะ
ทอดออกมาแล้วทำให้ อ่า แป้งมันไม่กรอบค่ะ
อ๋อแป้งมันถ้าใช้ของฟาร์มเฮาส์
ใช่ ใช่ค่ะ
มีมียี่ห้ออื่นทดแทนได้ไหมว่าเออแบบขนมปังแบบไหนยี่ห้อไหนดีพี่พอจะแนะนำได้ไหมคะ
อ๋อ ตอนนี้ใช้ ที่ใช้อยู่จะเป็นของโลตัสค่ะ ถ้าไม่มีของโลตัส
ค่ะ
บิ๊กซีแทนได้ค่ะ
ค่ะ
ใช่
เราจะไปบอกเขาว่ายังไงขนมปังสำหรับทำแซนด์วิชหรือว่าอะไรคะถ้า
ใช่ค่ะ เป็นขนมปังทำแซนด์วิชโดยเฉพาะค่ะ
โอเค
ใช่ค่ะ ที่เป็นแถวเลย
ค่ะ
ก็ทำแซนด์วิชสดได้ แล้วก็แซนด์วิชทอดได้
ค่ะโอเคเดี๋ยวดูพี่เขาทำอีกสักหน้าหนึ่งเนาะ
อันนี้จะเป็น หมูหยองพริกเผาค่ะ
ค่ะ
อันนี้ใส่ไส้ปกติ
โอ้เยอะมากเลยนะ <laughs> สำหรับหนูว่ามันเยอะมากเลยนะไส้ปกติ
ค่ะ ใช่
สิบห้าบาทถือว่าคุ้มค่ามาก
น้ำสลัดนี่จะตีเองทุกวันค่ะ
อ๋อน้ำสลัดตีเองไม่ได้ซื้อมาแบบสำเร็จรูปพี่พอจะบอกได้ไหมคะว่าใส่อะไรบ้างหรือยังไง
จะ ใช่ใช่ อ๋อ มัน มันหลายอย่าง
มันหลายอย่าง
ใช่ ใช่ค่ะส่วนใหญ่ก็ถ้าเป็นน้ำสลัด
โอเค
อ่า มายองเนสเราจะซื้อมาจากที่ร้านเบเกอรีเลยค่ะ น้ำสลัดเราก็มาตีเพิ่มเองส่วนผสม
โอเค แต่ว่าสูตรนี้เป็นสูตรของเราเองเฉพาะ
ใช่
แล้วอันนี้คืออะไรคะ
อ่า ชีสค่ะ
ชีสอันนี้
ชีส อันนี้เป็นซอสมะเขือเทศค่ะ
เอาสับไว้แล้วโรยหน้าเป็นหน้าชีส
ใช่ค่ะซื้ออันนี้ซื้อได้ตามร้านทั่วไปเลยค่ะ ร้านเบเกอรีค่ะ
ค่ะ โอเค
จ้ะ
เดี๋ยวหนูจะสอบถามพี่อีกอยู่ว่าถ้าอย่าง คนที่สนใจเขาอยากจะทำหนูเห็นหม้อทอดนั้นน่ะ
ค่ะ
หม้อทอดนั้นราคาเท่าไหร่คะ
อ่า ตอนนี้ราคาไม่แพงเท่าไหร่ค่ะ อยู่ที่ อ่า หกร้อยบาทจะ แปด ลิตร แต่ถ้า หก ลิตรจะประมาณ สี่ร้อย กว่าบาทค่ะ
อืมราคาไม่แพงสามารถสามารถจับต้องได้
ไม่แพง ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าลงทุนก็เอ่อถ้าถ้าอย่างสมมุติว่าหนูจะมาขายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็จะก็จะมีลงทุนหม้อทอด
ค่ะ
มีน้ำมันมีขนมปังแล้วก็มีชั้นวางของอย่างนี้ประมาณน่าจะประมาณห้าพันได้ไหมคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
อืมประมาณนี้เนาะถ้าถ้าถ้าท่านไหนสนใจเนาะที่มีแฟนชงแฟรนไชส์หรือมีเปิด
ใช่ ยัง ยังไม่เปิดค่ะ
ยังไม่เปิดเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าอนาคตน่าจะมีแต่ว่าตอนนี้ขายขายแบบนี้ไปก่อนเนาะแต่ว่าถ้ามีคนสนใจก็ติดต่อเข้ามาเดี๋ยวจะติดต่อพี่เขาให้อีกทีเพราะว่าเอ่อเขาเอ่อยังยังไม่ลงตัวเนาะ
ใช่ค่ะ ได้
<laughs> นี่แหละขอบคุณมากนะคะที่ให้ข้อมูลกับเราถ้าท่านไหนสนใจอยากจะไปทำร้านหรือเปิดร้านเนาะเราก็งบลงทุนเท่าไหร่วิธีทำเท่าไหร่มีอะไรบ้างพี่เขาก็แนะนำให้หมดนะคะชัดเจนไม่ได้หวงสูตรอะไรเดี๋ยว
ค่ะ ไม่ได้ห่วง
ค่ะเดี๋ยวให้พี่เขาขายต่อก่อนเดี๋ยวดูดูทำไส้อันนี้พี่จะทำไส้อะไรอีกไหมคะ
เติม เติมไส้เรื่อยๆ
อ๋อเติมไส้เรื่อยๆก็จะขายไปด้วยทำ
ไส้ไส้ที่ขายดีก็จะมีประมาณนี้ค่ะ
พี่อ่าถ้าเราทอดไว้เนี่ยอย่างอย่างพี่ทอดไว้อย่างเงี้ยคือทำได้เลยใช่ไหม
ค่ะ ทำได้เลยค่ะ
เออแล้วถ้าเราทอดแบบเก็บไว้สักนานๆทีทีมันจะกรอบไหมหรือว่าไม่กรอบ
กรอบค่ะ กรอบค่ะ มันอยู่ที่ อ่า เราผสมแป้ง แป้งตอนชุบด้วยค่ะ
อ๋อแป้งตอนชุบด้วยมีชุบมีชุบแป้งอีกรอบก่อนค่อยไปทอดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ชุบแป้งแล้วก็มาชุบเกล็ดขนมปังอีกทีหนึ่งใช่ค่ะ
อ๋อ โอเคชุบแป้งแล้วก็เก็บขนมปังแล้วก็
มีมีการผสมแป้งค่ะ
ค่ะเดี๋ยวหนูขออนุญาตเปิดดูข้างหลังอีกนิดนึงเนาะเดี๋ยวให้พี่ขายของไปก่อนนี่ค่ะนี่พี่เขาจะทำไว้ประมาณสองกล่องสำหรับท่านไหนที่อยากจะลงทุนก็สามารถลงทุนได้ราคาไม่สูงพี่ก็พี่เขาก็
ได้ได้ หนูเอานั้นขึ้นมา
สามารถไปทำได้เลยเนาะถ้าฟังคลิปนี้จนจบ
ค่ะ
ค่ะโอเคขอบคุณมากค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
ค่ะ